สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็ สวัสดี เช้าวันจันทร์ ก็ไม่เช้าหรอกบ่ายแล้วแหละ วันที่ยี่สิบห้า เดือนสิงหา หกแปด ก็ พามา เที่ยวชมเที่ยวเลาะ ป่า ที่นี่ก็คือ สวนป่าละเอาะ นะครับหรือ แถวบ้านเขาจะเรียกว่า ฝายโรงงาน ป่ายสวนป่าละเอาะ แถวบ้านเขาก็จะเรียกฝายโรงงานฝายโรงงาน เลอะหมดแล้วนะ เมื่อก่อนมาแถวนี้นี่เป็นเขาเรียกอะไรที่เพาะชำต้นไม้ขาย ครับ ต้นไม้ขาย แต่ต้นไม้ก็ ต้นไม้ที่เขาเรียกอะไรต้นไม้พวกประเภท กฎหมายคุ้มครองแล้วมั้ง เมื่อก่อนเคยสอบถามเข้าไปอยู่แต่มันต้องใช้ ไอ้สำเนาโฉนด ที่ดินที่เราจะเอาไปปลูก อาจจะสั้นๆหน่อยนะเพราะถนนไม่สวย ไม้กันสั่นไม่ได้เอามา ก็จะลัดกลับบ้าน หลังจาก ไปดูนามา นี่ก็ช่วงนี้หน้าฝน ก็จะมีผู้คนหาปลา นี่ นี่ครับ น้ำไหล นี่ฝั่งนี้ ท้ายฝายน้ำลดฝั่งนี้ต้น น้ำมาใหม่อะ น้ำกำลังมา ฝนเพิ่งตกไป ไม่กี่วันอ๋อต้นนี้ก็ล้มแล้ว อุ้ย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 เบรกหน้าก็ไม่มีนะ เบรกหมด ลม มันล้มอยู่แล้ว เพราะรากมันเจาะปูนขึ้นมานิดเดียวเอง มันต้องล้มไม่ล้มมันไม่ถ้ามันไม่ล้มนะแปลกแต่ถ้ามันล้มมันไม่แปลกอ่ะ คลิปนี้ก็พาเที่ยวชม ป่าดงพงไพร ในช่วง หน้าฝน ช่วงฤดูฝน ลำบาก หน่อย ธรรมดาแหละ ทางในป่าในดง บรรยากาศก็ร่มรื่นดี บวกกับ ยุงกัดเล็กน้อยนะ <laughs> ถ้าใครเข้าหาเห็ด แต่ส่วนมาก ก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ โอ้ ดอกไม้ ช่วงนี้ผลไม้ป่าก็เขาเรียกอะไร บักผีผวน บักผีผวน ไอ้ลูกแดงๆ รถมอไซค์หาเห็ด ดอกเข็มดอกไม้ป่า เขาจะเรียกเขาจะภาษา อะไรล่ะ ภาษา ไทยเขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้ลูก เป็น ยาวๆเหมือนสีแดงๆ เวลามันสุกมันจะเป็นสีแดง วงรีวงรี คล้ายๆหำลิงอ่ะ เป็นพวงๆนะ ถ้าภาษาบ้านผมเขาก็เรียกไปกลี ไปกลี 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 หรือถ้าภาษาลาวเข้าใจง่ายๆก็จะเป็นบักผีผวน ถ้ามาฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นแดนผีผวน ถ้าจะเป็นอีกช่วงหน้าแล้งก็ บักยาง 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 ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ยางยาง ไม่ใช่ ยางพารา ไม่ใช่ต้นยางลูกยางอย่างเงี้ยนะ ยางคนละยางนะ บักยางนะ ภาษาลาว พากันเรียกกัน ถ้า ภาษาแถวบ้านเขา ไปคลี ไปคลี อะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ อันนี้ก็จะออกมา ไว้เจอกัน คลิปหน้าก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย